สวัสดีครับ ตามใจพิมพ์ครับ วันนี้ตามใจพิมพ์ก็พามาหาอะไรกินมื้อค่ำนะครับผม ตอนนี้กำลังรออาหารนะครับผม ที่จะสั่งกลับบ้านเนาะ นี่นะครับผม บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเจอกันในวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ อันนี้ นี่นะครับผม ร้านบังมีนนะครับผม อาหารอร่อย บรรยากาศชิลๆริมทะเลนะครับผม ราคาไม่แพงเลยนะครับผม ใครสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับผม ฟังเสียงคลื่น ดูแสงพระอาทิตย์ สวยสวย นี่บรรยากาศในร้านนะครับผม เผื่อใครอยากจะมานะครับผม ก็แวะเข้ามาได้เนาะ โอเค นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ